สวัสดีครับผู้ชมครับ นี่มาที่ห้วยไทรเหนือ วันนี้จะมานั่งกินกาแฟกาแฟสดร้านนี้ นี่มาเจอเจ้าของร้าน เจ้าของร้านนั่งอยู่ที่นี่พอดีนี่ กาแฟหลวงนันนี่กาแฟสดนะครับ นี่เจอเจ้าของร้านเจหนู เจหนูสวัสดีครับ โอเคเดี๋ยวมีอะไรมาลองไปนั่งตรงเคาน์เตอร์นี่มีอะไร อร่อยตรงนี้น่าชิมน่าดื่มบ้างอ่า
มะนาวโซดา
อ่า
น้ำแดง
อ่า
กาแฟ
โอเค วันนี้ขายดีไหม
พอได้
พอได้นะ โอเคครับสวัสดีครับ นี่ครับ หน้าร้านกาแฟสดร้านพี่หนูนะครับ ก็มีโต๊ะนั่งนะ ธรรมชาติโต๊ะไม้ นี่ นี่หน้าเคาน์เตอร์ มีเครื่องดื่ม มีกาแฟนะครับ ตรงนี้ครับ ร้านสวยงามนะครับ แวะมานะครับ สวัสดีครับ
No, I just want to hear you say it.
I fall in love with.